จ้า เสร็จแล้ว มาเด้อจ้าก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นี่ กับชาขิง ร้อนๆ เห็นไหมควันขึ้น อุ้ยหุยอุ้ยหุย เนี่ยค่ะก๋วยเตี๋ยว เนาะ แซ่บขนาดเลย บ่มีตะเกียบเล่าแบบใดบ่มีตะเกียบ <laughs> นี่จ้ะ เนาะ เห็นไหม ง่ายๆง่ายๆนี่จะให้ดู แบบนี้ค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะจ๊ะ อากาศเย็น หน้าหนาวไม่ได้ออกไปไหนทำแบบง่ายๆนะคะ แบบ มีอะไรในบ้านเราก็ทำไปอะค่ะ สไตล์แบบ แม่บ้านง่ายๆ <laughs> แม่บ้านจำเป็น ทำกับข้าวก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ คือ อยากกินอะไรก็คิดเอาเองแล้วก็ทำเลยเนาะ นี่ค่ะขิง น้ำขิง ก็ไม่มีอะไรง่ายๆก็หั่นขิงต้มน้ำแล้วก็ อ่ะกินก่อน ได้ใจ อ่ะซิมดูป่ะนี่ ยำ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  อร่อย ไม่มีตะเกียบ กินส้อมนี่แหละ ง่ายๆ คีบตะเกียบก็มันเดี๋ยวมันหลุยปุดหลุยปุด นี่นะคะพันเหมือนกับสปาเกตตี้เลยกินก่อน มักแซ่บแซ่บ อร่อย ลูกชิ้น อ่ะ อร่อย เนี่ยหน้าหนาวง่ายๆอะไรก็ได้ ร้อนๆกินเข้าไป ชอบรสไหนก็ใส่พริกผง บางคนก็ใส่ มะนาวแล้วแต่ ชอบแบบไหน แต่ว่า อร่อยอร่อย อร่อยแบบสุดๆนี่แหละ มาเด้อจ้ะมากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน ก๋วยเตี๋ยวแบบสุๆ ขนาดเครื่องไม่ครบมั้ยเนี่ยยังอร่อยขนาดนี้ แม่เจ้าโบย เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมหรอก ลูกชิ้น ลูกชิ้นค่ะ ก็ นี่แหละค่ะ ชีวิตประจำวันของสุอยู่บ้านเนาะ ถ้าไม่ได้ออกไปไหน ก็อย่างนี้แหละค่ะก็หานู่นหานี่ทำก็แก๊กๆไป มันช่วงโควิดด้วย จะออกไปไหนทีก็ต้องใส่หน้ากากยุ่งยาก แล้วสุเป็นภูมิแพ้ด้วย หายใจไม่ออกอีกโอ้ยมีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะ ขึ้นรถไฟใส่หน้ากากเป็นหวัดอีกหายใจก็ไม่ออก ขโมยถอดร้อยถอดหน้ากาก เฮ้ย ดีนะเขาไม่มาตรวจเขาตรวจเสีย150 ยูโรเลยเนี่ย <laughs> เสียเงิน <laughs> ค่ะก็ นี่แหละค่ะ ยังไงก็ ลองทำดูนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเพื่อสุขภาพก๋วยเตี๋ยวแบบง่ายๆอะไรในบ้านก็ ลองทำดูเนาะ ก็แค่นี้แหละค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย